จากอาหารกระป๋องที่เหลืออยู่ 5,000 กลายมาเหลือ 9 แล้วก็ไปฟาร์มอีกนิดหน่อยจนได้มา1,300และการสุ่มอีเวนต์ของเจ้าโซนิกและผมได้ Triple Tail มากับอูกันดานักเคิลอีกหนึ่งตัว ส่วนเทคทัวร์ผมย่อยมาเป็น NP เรียบร้อย อร่อย มา แต่วันนี้เราไม่ได้มารีวิวเจ้าเทลแต่อย่างใดครับนะ แต่เราจะมาเล่นทางด้านของอีเวนต์อีเวนต์หนึ่ง ซึ่งมันเป็นอีเวนต์เรื่องราวของตำนานเนาะ ก็จะเป็นทางด้านของเจ้านักปราชญ์ที่มีความอัจฉริยะสูงมาก ให้ความรู้กับเราทั้งจักรวาล แต่ในวันนี้ผมจะมาท้าทายท่านผู้เฒ่าคนนั้นเอง มา Hello ไงสวัสดีทุกคนผมเบียร์ซึ่งนี้อยู่เกมนั่งของ Battle Cat กับการสู้บอสของเจ้าโซเคติสกัน มาแล้วก็อีเวนต์ในวันนี้ครับผมมีอะไรพิเศษอย่างหนึ่งให้ อีเวนต์ในรอบนี้จะมีตัวพิเศษที่ผมเพิ่งอัพร่าง Ultra มาได้ ซึ่งจะเป็นตัวอะไรนั้นต้องมาดูกัน แต่ปกอาจจะบอกไว้ก่อนแล้วก็ได้ละมั้ง นี่เลย Galaxy Cosmo ร่างซูเปอร์โนวาปกพื้นหลังสุดเท่แดงอร่ามงามตากับกรอบสีดำทมิฬนะซึ่งในร่าง Ultra นี้ครับนะเขาจะบอกว่าแมวที่ลือกันได้ว่าเดินทางผ่านหลุมดำมานับไม่ถ้วน มือปราบนักปราชญ์โจมตีทุกทิศทางกระแทกกลับและปล่อยคลื่นแช่แข็งเทพและลอย มาซึ่งตัวละครนี้ครับน่าจะเป็นตัวละครหลักที่ผมจะไว้ใช้ทำ damage กับเจ้าโซเคติสนั่นเอง บามุดก็เอาไว้เคลียร์เหมือนกันครับ แต่ไม่ได้เคลียร์บอสอะสวนแห่งความคิดอันห่อเหี่ยว มายึดหลักในความดีนะครับนะ และผมก็ได้ลองเล่นไปเรียบร้อย จะมีหน้าของหมาดำแล้วก็เจ้าโซเคติส มา ลุยกัน งานงอกแล้วลืมปิดเสียงโอ้ <laughs> เออ มาครับนะด่านก็จะเป็นประมาณนี้เลย แบบระบบสุริยะอย่างสวยอุ้ยมีดาวด้วยทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ <laughs> ผมชอบดวงดาวนะเอาจริงๆ มาเปิดได้ก่อนด้วยแมวทองก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยแคนแคนเพื่อเอาตังค์อย่ามานะสกิลอย่าเพิ่งออกมานะแคนแคนปาดเข้าไป สวยงามตัง6,000มาแล้วไง มาแล้วครับนะโซเคติสเหมือนเดิมครับ รอเราต้องรอก่อนรอบนี้ผมรู้หลักการแล้วอุตส่าห์ลองทดลองเล่นมาจิบเป่งละมา sniper ตามด้วยลูลิลูลิก่อนนะแล้วก็ประหยัดตังค์เอาไว้ครับนะ แล้วก็ความฝันมาเลยไอเพลงต้องมาแล้ว หยุดไปก่อนเลยถ้างั้น freeze เข้าไปมาความฝัน ปาดเข้าไป สวยตีติดคลื่นเป็นไงล่ะ ดวงดาวและความฝันกับความหวังอะเป็นไง พลังแห่งนกกระเรียนบนท้องฟ้า ไม่ใช่ท้องฟ้าสิ ในอวกาศอันมืดมิด มาอีกรอบหนึ่งพอเท่ๆ กับท่าแบบหล่อๆดวงดาวนั่นน่ะ ปาดเข้าไป ฟุ้ง ตีติดคลื่นด้วยอย่างเท่ มาลูลี่เป็นคนค้ำแนวหน้าให้นะกับแมวปลาหมึก ผมจะรอให้ Galaxy Cosmo ทำการปล่อย ultimate อีกหนึ่งครั้ง แต่ว่าจะทันไหมเนี่ยเสียประเด็น ถ้าทันก็ถือว่าโชคดีครับนะ แล้วผมจะตามด้วยบาฮามุด มาป่าแล้ว ไม่นะอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำเรียบร้อยบาฮามุดเลยลงเลย ถ้างั้น สวยงามอู้ฟิตฟิตบาฮามุดหยุดไว้ได้ไหม มาผมหยุดให้แล้ว มา ไปเลย เคลียร์ให้ได้ ดวงดาวนั้น ปาดเข้ามา ฟู แมวหิน หลบไปได้ไงอะ มาตามมาด้วยลูลี่อีกครั้งหนึ่ง ลูลี่นี่อยากว่าอัพเวล60เหลือเกินนะ ความสามารถดีมากเลยอ่ะ ใช้ได้ดีมากลูลี่ perfect indeed เออ เรียบร้อยสวยงาม มาตามด้วยแมวปลาหมึก มาดวงดาวนั้นน่ะนกกระเรียนอีกครั้งหนึ่งโดนไหม โดน ตีคลื่นเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะพลังแห่งความฝันและความหวังของเด็กในหลาย ๆ คน สวยงาม และชิบเป่งแล้วไปยืนตรงนั้น เรียบร้อย โอเคยังรอดอยู่ ปาดเหงื่อเลย ไปอีกรอบหนึ่งชัดๆ ตีติดคลื่นเป็นไงล่ะ เออเพราะว่าไปผมตอนแรกทุกคนเคยสังเกตไหม เออตอนแรกผมไม่นึกว่ามันเป็นมือนะ ผมนึกว่าเป็นเท้า <laughs> เนี่ย ตรงนั้นน่ะ ตรงเหมือนที่โซเคที่กำลังนั่งคิดใช่ไหม ตอนแรกอะผมเห็นเป็นเท้าไง แล้วมันเป็นมือเองขอโทษที จบแล้วนักปราชญ์ที่อัจฉริยะที่สุด <laughs> ผมพูดซะเฮี้ยนเลย เอามาแล้วไง ดวงดาวดวงที่สอง Galaxy เบิลคอสโมเอาชาร์จพร้อมกันด้วย มาลูลี่เหมือนกันครับ มา ชาร์จคู่ เออ ฟูงฟูงแต่โจมตีไม่พร้อมกันอะ มาปาดครั้งนี้ต้องโดน เออ สวย <laughs> ชนะ เจอพลังแห่งดวงดาวไปหน่อยล่ะ Galaxy Ultimate Ultima มาคิน่า Galaxy Cosmo เออ เรียกงี้แล้วกัน อ่ะ จบสักทีครับนะ อาจจะไม่ได้ <laughs> ทำไมคอนเทนต์มันสั้นจังวะ โอ้ ตัดแบบนี้สั้นแน่เลย ไอ้ย่า แย่แน่ แย่แน่ จบ อย่างงดงาม ได้ไหม ไม่ได้ ชิบเป่งแล้ว สต็อกหมดด้วย เอ่ม <laughs> ปวดหัวไม่ได้ตัวละคร ผมไม่คิดว่าด่านนี้จะชนะไง แล้วผมไม่ได้เปิดอันนี้ไว้ด้วยแล้วก็ โอ้ย พาราสักเม็ดน่าจะดีมั้ง โอ้ my god โอ้แคนยังไม่ได้เก็บตังค์เลยฮัลโหล โดน knockback มา3รอบแล้ว มา เหมือนเดิมเริ่มเติมคือรอบนี้ผมต้องคิวหมาดำตรงนี้ให้ได้ก่อนครับนะเพื่อไม่ให้ขวางลูลิ สวยงามมาลูลิลง และตามด้วยความฝันและความหวังของเด็ก ลุยเลย Galaxy Cosmo รู้สึกผมชอบมากเลยเนี่ยตั้งแต่สุ่มได้ตั้งแต่ได้มาเนี่ยไอ้ร่าง Ultra เนี่ย หา คาไม่ห้าคลื่นไปทีนึงแล้วตามมาด้วย sniper พวกผมจะได้ผลักไงล่ะไปจัดไปคอยช่วยลูลี่เอาไว้และกาแล็กซี่คอสโม ปาดไปทีนึงสวยแต่ลูลี่เหลือ damage HP เหลืออันนึงอ่ะ ต้องเอาปลาหมึกค้ำไว้ก่อนครับนะนี่จะเป็นช่วงที่ผมว่าลำบากที่สุดแล้วตอนนี้ผมเล่นเมื่อกี้ ถ้างั้นก็เดี๋ยวหนึ่งนะค้ำไว้ก่อนค้ำไว้ก่อนค้ำจุนไว้ก่อนค้ำจุนไว้ก่อนปลาระเบิดไปบามุดสวยงามระเบิดไป งดงามค้ำจุนไว้ให้สักแป๊บหนึ่งก็ยังดี มากาแล็กซี่คอสโมถ่วงไว้ถ่วงไว้ ฟุ้งสวยเจือนแล้วแมวหินไปอีกแล้ว ผมปล่อยแม่นจังนะ ขาเบบห้า เออสวยงาม มาลูลี่ค้ำจุนให้แล้วผมน่าจะประหยัดเงินไปได้อีกสักพักหนึ่งอะ มาแล้วตามด้วยแมวหินก่อนเพื่อขวางไม่ให้หมาดำสวยงามโดนไหมไม่รู้วุ้ง เออ ไม่เคยรู้สึกเล่นแล้วมันเท่าวันนี้มาก่อนเลยฮะ <laughs> มี Galaxy Cosmo รู้สึกเหมือนแบบเราเล่นแบบสายแบบอะไรอะ magic อะ final โอ้ชิบเป่งละ ชิบเป่งแล้วยืนตรงนั้นไม่โอ้ยังรอดยังรอดร้อน ผมนึกว่า damage Galaxy Cosmo โดนกระเด็นครั้งที่3แล้วไงเพราะกระเด็นครั้งที่3ปุ๊บตายเลยชิบเป่งแล้วลูลิ ขอบคุณมากมา ชาร์จไว้วุ้งสวยงาม ยังไม่ตายไม่ตาย ถ้างั้นก็เดี๋ยวก่อนต้องขัดจังหวะให้ได้ก่อนครับนะ มา Galaxy Cosmo อีกคนหนึ่งมา ไปลุยเลยชาร์จเลย ชาร์จไว้ขอบคุณ sniper ครับหน้าที่ knockback ให้สักเสี้ยววิก็ยังดีครับเพื่อความหวัง ครั้งนี้ชาร์จ บุ้ม คาไม่ห้าตามด้วยบักฮามุด เคลียร์ <laughs> ตั้งแต่มี บักฮามุดระเบิดนี่ตั้งแต่มีความสามารถระเบิดนี่ผมชอบเรียกงี้แหละโอเคเคลียร์ เพื่อนทุกคนก็เรียกกันแต่แหละบักฮามุดระเบิดอะรู้สึกระยะจะไกลขึ้นด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้อะรู้สึกไกลขึ้นมากเลยอะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนอะ มา แล้วก็ปิดบ้านเพราะว่ากันอย่างงดงามคอนเทนต์นี่จะสั้นๆสักหน่อยนะเพราะผมก็รู้ข้อมูลบอสมานิดนึงแล้วแหละเล่นมาประมาณ 2-3 รอบเอา Galaxy Cosmo มา damage เห็นต่างมากเลยนะ ตอนที่ผมเอาร่าง3มาสู้อะ HP สู้รวมๆมาแล้วเหลือที่ราว80อะเพราะผมโดนปิดบ้านก่อนอะเดี๋ยวพอหลังจากเอา Galaxy Cosmo มานี่ก็ เหลืออยู่20แหละมาแล้วก็ชนะ สวยงาม แมว Galaxy Cos ไม่ใช่ <laughs> ผิดตัว แมวโซเคติสผู้ปราดเปรื่อง เปิดใช้งาน โซเคติสมาแล้วมาในเรื่องของเขาเขาจะบอกว่าเขาเป็นสุดยอดนักคิดของกองทัพแมวสนใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับจิตรยธรรมและเป้าหมายของชีวิตของเหล่าพวกแมวนะ เองแน่ใจเหรอ ท่านได้ใจงั้นเหรอท่านนักปราชญ์ มือปราชญ์มือปราบนักปราชญ์นักปลุกวิญญาณโจมตีทุกทิศทางแช่แข็งเทพและ แช่แข็งเทพได้บางครั้งเหรออ๋อโอเคสู้พวกนักปราชญ์ มาขอไปดูร่างสองกันหน่อย เอ้ยร่างสองมีนั้นแล้วอ่ะขณะครุ่นคิดเกี่ยวกับธรรมชาติของแมวเขาก็ตระหนักได้ว่าตัวเองก็มีความเป็นแมวอยู่ภายในเช่นกัน <laughs> จิตใจเป็นแมวได้นะเหมือนอันนั้นไงคาวาอี้อะ มาความสามารถก็น่าจะเหมือนเดิมอะนะร่างสามก็ไม่น่าจะมีหรอกมั้งไม่มีหรอก มั้ง มาเส้นทางของสตาร์สโตนเฟรียลุย มาผมเชื่อว่าด่านนี้ต้องมีไอ้นักปราชญ์มาแน่นอนเพราะด่านนักปราชญ์ก็น่าจะเปิดแล้วถ้างั้นก็ไหนลองดูหน่อยสิ มาด่านที่ต้องลองก็คืออนุญาตลงจอด มันมี RPG ลงมาหรือเปล่ามาซึ่งโซเคติจะมีราคาอยู่ที่ 4,350 ซึ่งแพงจิบเป่ง มาแต่ถ้าสรรพคุณดีก็ไม่แพงกันนะจะแพงหรือไม่แพงก็ขึ้นอยู่กับว่าประสิทธิภาพแล้วนี่ไงนักปราชญ์โดเก้นักปราชญ์น่ะ มีหนวดด้วย <laughs> มาความสามารถเป็นไงครับไม่รู้ที่รู้คือตีเร็วมากเลยหยุดได้ด้วย มาเจอน่าเจอด้าวของอาจผมแน่เลยเดี๋ยว ไปชะลอไปก่อนสวยงามแคนแคนไหนขอดูหน่อยดิโซเคติส ยิงอย่างเร็วปาเข้าไปปับปับ ปับเข้าไปนักปราชญ์ปลุกขึ้นมาวู้ ความสามารถคืออะไรอ่ะฟิชอ๋อฟรีช มา เจอปลาหมึกอะทาโกจู้อะรู้จักไหมทาโกจู้อะ <laughs> นึกถึงเลยนะทาโกจู้แล้วโซเคติสโดนไปมาแต่ผมว่าตีไวนะโซเคติสตีไวมาก น่าไว้สู้กับพวกเทพได้ดีเลย มาปิ้ว เออโอกาแล็กซี่ปาดไม่โดนครับสวยงามกับพระรามเก้า มาด่านนี้ก็เป็นเหมือนด่านทดลองนะเจอพวกหมาโดเก้ที่มันลดทอน debuff อะ ที่เราทำได้อะมาแต่ผมแน่นอนแล้วผมเล่นสาย damage เพราะฉะนั้นdebuff ผมอาจจะไม่ได้ใช้ ขี้โม้ชิบเป่งอ่ะแล้วตอนนี้ดวงดาวที่หนึ่ง ปาดเข้าไปสวยงาม ติดอยู่ไม่กี่ตัวไม่รู้ มารอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอสวยงามบามุดมาเลยปับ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  ปับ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 อีกรอบนึงปับเข้าไปสวยงามแล้วก็ปับปับปับอีกรอบนึงแล้วก็กาแล็กซี่คอสโมกระโดดมาแล้ว ระเบิดไปโอ้โหเรียบร้อยบามุดเกิดใหม่แล้วตามตอนนี้ครับชาร์จทันแล้ว ฮะฟุ้ง <laughs> รู้สึกขี้โกงไงก็ไม่รู้อะ แต่มันไว้สู้กับพวกลอยแล้วผมดันอัพผมคือตอนนั้นอะผมพิเรนมากเลยแล้วผม ไปฟาร์มระดับลอยมาระดับ S อะ damage ระดับ S อะ พิเรนมากแต่ก็สนุกดีตอนนั้นคือกำลังคิดอยู่ไงเผื่อไว้เตรียมของไว้สำหรับร่างสี่ แล้วกว่าจะได้หินอะโคตรนานเลยหินสีแดงอะแล้วผมเพิ่งรู้ไงว่ามันได้จากไอ้นั้นได้ด้วยด่านไอ้ทดลองนั้นอะ ด่านไอ้ประลองอะจริงๆก็รู้แหละแต่ว่ามันเล่นยากครับนะผมก็เลยพักไปยาวเลยยาวนานมาก ด่านประลองอ่ะมันยากไอ้ตรงที่ผมต้องหาตัวเจาะโล่อะแล้วมันไม่มี แล้วผมกว่าจะสู้ชนะผมแพ้ไปเกือบ20รอบไอ้ด่านประลองหนึ่งด่านอ่ะ ไม่ใช่ด่านแบบ1 ถึง 3นะแค่ด่านเดียวอ่ะโคตรนาน ปวดหัวเหลือเกิน กว่าจะชนะได้ ผมต้องมีทั้งโอกาสเจาะโล่ โอกาสที่มันจะอะไรหลายอย่างมากเลย แล้วก็ชนะกว่าจะชนะได้น้ำตาแทบจะไหลค้างมาเกือบ3-4เดือน พูดเวอร์ไปไหม เออถึงจะเวอร์แต่ก็จริงอะแหละ <laughs> มากาเล็กซี่กระโดดปาดเข้าไปสวยงาม ตีติดคลื่นผมว่าคลื่นแรงอยู่นะ มาอาจจะได้ใช้บ่อยแล้วหลังจากนี้กาเล็กซี่คอสโมเพราะว่ามันเท่ ผมชอบก็สีดำทมิฬมันเบียวด้วย ความสามารถนักปราชญ์ครับปลุกขึ้นไปชะลอมัน <laughs> คือมันลดทอนเหรอ สู้นักปราชญ์อ่ะ คือความสามารถนักปราชญ์คือลดทอนหรือว่ายังไงผมไม่เข้าใจ เออ แล้วกาซี่คอสโมปาดไป มีความสามารถคืนที่โคตรดีเลย มาก็เล่ากันเพลินๆเนาะช่วงนี้รู้สึกอยากกลับมา เป็นเหมือนช่วงเล่าแล้วก็ทำวิดีโอไปด้วย มา ไม่ได้ทำแบบนี้นานละ โอเค ชนะครับนะ ขอบคุณมากกาแล็กซี่คอสโมและลูลิ โอเค มาก็คลิปวิดีโอวันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้าง ถึงแม้ว่าคลิปมันอาจจะ ตอนเริ่มอาจจะมีเสียงที่มันดัง หรือว่ายังไงก็ขออภัยด้วยจริงๆผมไม่ยังไม่รู้ทีว่าตอนนั้นคือ ยังไม่ได้ปิดเสียงอะ <laughs> มา แต่ก็เอาเถอะนะ ได้ร่างสีกาแล็กซี่คอสโมมาก็ถือว่าดีใจแล้วครับนะ <laughs> มันเท่ มันสีดำอ่ะ มันเบียวอ่ะ มา ซึ่งในอนาคตผมอาจจะมีแผนถ้าสมมติคาริซ่าร่างสีมาก็ดีใจนะถ้ามา ผมจะอัพให้ทันทีเลยนี่ผมอุตส่าห์เก็บรอเพื่อให้น้องคนเดียวเลยนะเนี่ย แต่ยังไม่อัพก่อนเพราะว่าเผื่ออาจจะมีตัวร่างสีมาที่ดีกว่านี้ มาแต่ก็ต้องมาดูกันต่อไปครับนะ ว่าในอนาคตเราจะเจอกับอะไร มาแต่ก็พยายามเก็บเอาไว้ก็ดีกว่าครับนะเหมือนตัวกับอาหารแม้ที่ผมเก็บเอาไว้แล้วใช้กับแล้วผมได้เทลมาประมาณ3ตัวบวก2แค้นมากเอาจริงๆแค้นมาก3บวก2 5เลยผมได้มา5ตัว โอ้เครียดกับอูกันดานักเคิล มาถ้างั้นก็ <laughs> นอกเรื่องมานานแล้วนั่นก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนไว้เจอกัน จำไว้เลยนะอีเวนต์นี้จะไม่สุ่มอีกแล้วอ่ะเอมมี่ก็ไม่มาด้วย